สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับที่ใช้วิทยุสื่อสารรุ่นนี้หรือหน้าตาแบบนี้นะครับ มันอาจจะเป็นปัญหาที่เจอคล้ายๆกันนะครับ หรือท่านอื่นอาจจะไม่ค่อยเจอเนาะ มีน้องๆนะครับในทีมก็ซื้อมาใช้กันแล้วก็ทีนี้ ตัวที่หนีบนะครับ มันค่อนข้างจะ เปราะนะครับ แล้วก็แตกง่าย แม้จะเป็นตัวของมันเองที่มันมีตัวอักษรมาอย่างนี้นะครับ หรือแม้แต่ที่ซื้อมาแล้วมันไม่มีตัวอักษร อันนี้เนี่ยอันที่3แล้วนะครับสำหรับน้องๆที่เขามาให้เปลี่ยนเนาะ ผมก็เลยว่ามองว่าเอ๊ะทำไมมัน ไม่ทนอย่างนี้ เวลามันร่วงนะครับน้ำหนักมันค่อนข้างมีนะครับ แล้วก็ ปกติถ้าลงทางอื่นก็ไม่เป็นไรนะถ้ามันลงทางนี้ครับก็จะหัก หรือบางท่านที่ ข้อมือแข็งแรงอะไรเงี้ยเวลาบีบมันก็จะ แตกตรงนี้นะครับช่วงข้อต่อเนี่ย ก็เลยมีอีกแบบหนึ่งครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้ครับเป็นเหล็กนะครับผม ไปซื้อมาหลายอันนะ บางอันมันมีความกว้างความยาวของรูที่มันไม่เท่ากันครับแต่ว่าเจ้านี้เขาบอกว่าใช้กับรุ่นนี้ ก็ น้องๆเขาก็ลองซื้อมาเนาะ เอามาใส่แล้วรู้สึกว่าโอเคครับเพื่อนๆครับ อย่างน้อยมันก็เป็นโลหะนะครับเป็นเหล็กที่เคลือบมานะครับ ก็มีความทนทาน อันนี้ ใช้นานครับปกติจะเดือน2เดือนไงครับเพราะว่าถ้าวิทยุสื่อสารที่พกตลอดเนี่ย ไม่ร่วงก็หักคาเอวเลยนะครับ เวลานั่งอะไรเงี้ยนะครับแต่ตัวนี้ไม่หัก ก็เลยว่าคุ้มค่าดี ส่วนราคามันจะแพงกว่าประมาณเท่าหนึ่งครับ บางร้านก็ไม่ถึง100บางร้านก็อาจจะ100กว่าบาทอย่างนี้แล้วแต่เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ไอ้รูน็อตเนี่ยเราใส่ทีละข้างนะครับเพื่อนๆครับใส่เข้าไปข้างนี้ก่อน มันจะเบียดเบียดแต่มันแน่นนะครับแล้วก็ใส่ข้างนี้อย่าเพิ่งขันให้แน่นนะครับพอใส่ได้ทั้ง2ตัวเนี่ยแล้วเราก็หมุนให้ตึงมือ ครับเพราะว่าถ้ามองตามรูเนี่ยมันเหมือนจะไม่เข้าแต่ว่า เอามาใส่แล้วพอดีครับแน่นดี ก็เลยแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับสำหรับที่หนีบโลหะแบบนี้นะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจเนาะ ก็ น่าจะใช้ยาวอะครับจนกว่า เขาบอกว่าเครื่องจะพัง ไปก่อนหรือจนกว่าเครื่องจะพังไปด้วยกัน ยังไงสนใจลอง ไปหาซื้อกันได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อที่ผมแปะลิงก์ไว้ก็ได้นะครับร้านอื่นก็มี ลองไปหาดูคือแนะนำครับขอบคุณครับ